จอกจอกวิกุลีตีแกวด
โอเคครับผมเริ่มที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกให้ย่อลงนะครับผมและงัดมือขึ้นนะที่จังหวะที่1นะครับจากนั้นทิ้งจังหวะไปเลยนะครับค้างไว้ที่2 3 4และงัดมือขึ้นที่5จากนั้นครับผมให้รอจังหวะนะครับที่6 7และบินที่8บินไปเรื่อยๆ ทิ้ง1 2และหยุด3ครับจากนั้นพยักหน้าลงที่4และเข่าเลยครับผมกลางหุบที่5 6 7 8ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนจบเพลงเลยนะครับผมเรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันนะเตรียมพร้อมครับ5 6 7และยกที่1 2 3 4ขึ้น5 6 7บิน8และ1 2หยุด3หน้า4เข่า5 6 7ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคทีนี้ครับผมเดี๋ยวลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปบินกันเลย โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับย่อเลย1 2 3มือขึ้น
มัน
5 6 7บิน
จบ
8 1 2หยุด3หน้า4เข่า5 6
เสียง
7 8 1 2 3 4 5และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงเสียงนกกรงหัวจุกมันริกนะครับไม่รู้ว่าพูดชื่อเพลงถูกหรือเปล่านะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะออกกำลังกายในช่วงต้นขาหรือข้อมือนะก็สามารถเต้นเพลงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสว่าเราจะเต้นถูกหรือเต้นผิดนะครับสนุกสนานแล้วก็มีความสุขในการเต้นก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เต้นไม่ได้และก็ยังเต้นไม่ทันจริงๆนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เพลงต่อไปนะครับบ๊ายบาย